ต้องนุ่งเลย
น้ำฤทธิ์ตลอดเลยนี่
ตั้งดิได้มาเลยก็จะมามันแก่อะไรมั่งเล่า
นู่นนอนนอน นอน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 
เอามาน่ะถือว่าเขาจะตัดให้ไก่ห้องเนื้อมั่ง
มาต้องถูกไหมมาต้องถูกไหม นอนนอนก่อนต่อเช้าไปว่าแล้วไปนอนนอน นอนตา
กูไม่ได้เอง
ไม่ต้องไปไหนนอนนอน
มาตัวได้อยู่กันใหม่ได้
ทำฤทธิ์นี่ดันต้มทางเขาที่ปิดตู้ต้มเราเลย
ไม่แล้วกูทำได้มั่งนักหน้า
นี่โมงตีช่องแล้วเนี่ย มาได้ทำไรไหม
เดี๋ยวกูทำได้นักหน้า
ให้นอนให้นอนมาตีช่องเลย
นอนแล้วก็ออกไปละ
แต่ต้นนอนก้อนนะ เอาเนี่ยความนี่แหละ
กว้างจนทั้งเราเนี่ย
หนังเป้าเนี่ย
ไม่ได้ปัดมันมือมันก็มันเท้าเนี่ย
โอ้อ้างตลอดเลย
อ้าวคือมันนี่ก็ที่นอนมันนี่จึงเชื่อมือไป
เฮ้ยช่วยยัง เดี๋ยวตั้งเพื่อนอน
ไม่
นอนนอน
นอนเลย
เดี๋ยวสั้น นอนไม่นอนใช่ไหม
มันนั่นแหละ
สั้นหิวมา
ไม่ใช่มันสั้นนี่
สั้น
มันสั้นไปนั้นแหละไปนั้นนี่เรื่องมันน่า
นั่นนมตั้งไว้กินกิน ขึ้นมา นั่นเนี่ยเอาให้แม่
นั่นเลยเอามั่งยาก
กินแล้ว ดูเลยว่าเรื่องแม่ขึ้นกลางดึกกิ้วเลยตั้งไว้ให้ ก็อันนี้ไอ้นี่เนี่ยกองหมดเลยตั้งไว้ เดี๋ยวไปตั้งกับเช้าแล้วนะ
ซื้ออย่างนี้เหรอ
นมเลย เอา งาเลยฮะ ที่แม่เรียงาเลย
อ๋องาทอง
งาทอง เจอมาให้ ลืมแล้ว
รู้ตามนิดแล้วเนี่ย
ฮะ
เราจะรู้ตามนิด
34 5
45
4ไม้45โล90นั่นเจอมาครึ่งโล45
เมื่อคนไม่ซื้อเราว่า30
ไอ้ขึ้นซื้อพอร้อนไหนโล
มันไปกูกินเลย
นั่นพอร้อนไหน
เป็นก้อนนึกเหมือนนะ
นั่นแหละซื้อมาสี่มา เราซื้อมาทุกรอบซื้อมาเป็นปีแล้วสิ ครึ่งโล45 บาทถามกับโล90
โอ้บ่าว
ซื้อมาครึ่งโลนู่นเป็นก๊อกเดี๋ยวเอาให้ทีนี้ มาถ้าเอามาใส่หมามันจะ ไอ้จืด จืดไม่ได้แม่กินหมากัน แต่ไม่เพื่อกินข้าวแล้ว เดี๋ยวเป้านี่กี่โมงเลย
6 โมง
ฮะ
2 โมง
2 โมงเลยอ่ะ
มึงโมงกูโมง <laughs> มึงโมงกูโมง
เที่ยงคืนนะ
ไม่รู้
เราทำไทยข้าวนอนเล่นเดินมองเองมองเอง
น่าเที่ยงคืน น่าเที่ยงคืนเลยผลเดี๋ยวปักเที่ยงคืนเราไม่น่า พอรับดันจะพูด
ผันเพื่อรับตังเก็บพวก
พอที่ลูกมึงอยู่ว่าต้องหนังอยู่ขึ้นหนังหนังกิน บอกเราที่เราโอ้ขึ้นหนังตัวบัวเลยเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละไปจำบ่อยอ่ะต้องพูด
ไม่รู้
เอามันนอนกับหนอนนี่เรา เดี๋ยวลงแท็กตัวนอนนะ พุทโธก็ได้ปะตื้นพุทโธพุทโธ นะ มันไม่กิด
ดู
พอกิดเรื่องที่อ๋อที่เดินพอที่เดินพอได้เดินมันบาง ซึ่งอ่ะเดินที่หนึ่งที่สอง นี่นอน
โอ้ยกูจะยากนะแกนะ
เอามาแล้วลูกเอามาแล้วลูกทั้งสองอันเนี่ย ไอ้รุ่นไม่ได้อ่ะพบในนุก
ทางจอได้อย่างนี้ไม่หละ
อันนู้นเอาไปเก็บเร็วหรออันที่แม่ว่า
จะเป็นใจเนี่ย
ไม่ใช่ที่เรียกมึงเอามา เอามาเก็บให้ดีอยู่นะนี่
ไม่ได้
สี่เหลี่ยม นั่นอันนู้นไปเก็บเร็ว อันนู้นที่ว่าเก็บยามันคมที่กินมือ ใช่ยังใช่ป่ะอันนี้ใช่ป่ะ
เรื่อง แม้แต่ว่าเป็นเรื่องหนัง
ใช่ป่ะ ก็นั่นมาเรียก
มีกลม
นั่นนะ
มีกลมมีเรื่อง
แต่แม่เที่ยงเดียวตอนเช้าให้น้องตื่นได้ไหมให้เอาอันนู้นมาอีกอัน
เห็นไหมว่านุกอะไร
นั่นแหละ ที่ไปโต๊ดแกเอาเพื่อแกไม่ได้เอา
อีเกียนมาก
ติดเพื่อแกไม่ได้มาที่นั่นพบนั่น
ไม่รู้
พบครั้งนะ อ๋อพบมาเดียวเดี๋ยวห้างกับเรา
ไม่รู้เราไปรู้เลย
ซึ่งอันนู้นไม่รู้พบตรงไหนพบ
มากินนะกินแต่แกอยู่แกไหนอยู่นั่น
นั่นก็พบมาแล้วไงแกยังไม่ได้มาที่เลย
ไม่ รู้เร็วรู้
ซึ่งแกที่เอาเพื่อแกไม่ได้เอา
ทำไมเอาอยู่นั่น
ก็นั่นอยู่นั่นก็อยู่นี่แม่แกไปดีแต่อันนี้ นี่อันนี้แกไปดี
นั่นเลยเพิ่งมานี่เพิ่งมา
นั่นเนี่ยเพิ่งมาเนี่ยเพิ่งเจอ แล้วซึ่งใหญ่รับมันมาทีครับเสียไปเพื่อ เพิ่งเจอนี่เจอเงินอ้อมเจอ เจอลือ
มากินมาจากแม่อยู่ตรงนี้
ไม่ใช่เตยนี่เพิ่งได้วันนี้นี่
รู้แล้วเพิ่งได้วันนี้แต่ว่าเพิ่งไม่มานะกินมากกันสักแก
นั่นแหละแกก็ไม่ได้เอาไปเลย
นั่นไม่รู้
ถ้าแกเอามันต้องที่ได้เพื่อวันนี้หรอก
กูก็ไม่รู้ว่า
นั่นแกไม่ต้องเป็น
นี่น่าจะอยู่ในนั้น
อยู่ มุมนี่ โอ้ย ลมุดนะ รู้ ไอ้เอ๊ะมองมุดนะไป บ่ม เห็นมันหอมห่อมันไปเลย ลูกไปบ่มเนี่ย เราได้ 3 โลมาแล้ว ดีไม่หนาว
ลูกตรงนั้นเลย นั่นมันก็มันสั้น
มันเอามาบ่มตรงนี้ ในกอง เจอมาเลี้ยงไปเจอมา ไปเจอใจนะ
จะอยู่อย่างนั้น
เออ เอา กินน้ำ แม่กินนม น้ำไม่กิน อ่ะ น้ำกินนะ
เลยน้ำ
นี่อ่ะ กินสักนิดนึง
เดี๋ยวแค่นี้นะ
กินต้นเลยนะ
นั่นเอาเลย นั่นกันยัง
มันยังเพื่อให้น้ำประปากินเพื่อ
ได้
มันจะกินซีซัว ขี้รัวไปเลย กินนมไม่ค่อยได้กินน้ำ วันๆ ไม่ค่อยได้กินน้ำ
ไม่กินนม
กินข้าวจิบน้ำต้องเต็ด
เห็นชอบก็
กินเนี่ย หนังควางอยู่ทุกวันตอนนี้ เนี่ย เทกับขึงแม่กินไป
ไว้ล้างมือนี่
เออ แค่นั้นเลย
มือ
มา เอาแก้วมา เอาแก้วจะแตะ โอ้ย ยังช่วยยัง กินมากเอาอะ มาแม่จะได้เข้านอนตี 1 นะ ตี 1 แล้ว มืด ทื่อๆ บึด เสียงไม่ร้องดังหลัง ว่ามืดทื่อๆ บึดวันนี้มันคือ
มืด มันขึ้นน่ะ
คน ความจริงคนทางใต้ตก ตก นางไม่ยอมนอนเลย ตื่นเมื่อคืนสองรอบ สามรอบ วันนี้อากาศร้อนอย่างแรง ความจริงน่าตกไม่ตก เดี๋ยวน้ำจะปัวเดี๋ยว
ตกหม้อ ตกแต่หม้อ
เออ ไม่ตกไม่ได้เลย อากาศร้อนๆ คือแป๊บเดียวน้ำสุกหม้อมาจัง
เอาไปทำแบบนั้น
ไม่ได้ ตอนนี้อะ แต่ก่อนมันทำได้ ตอนนี้อายุมา มันทำไม่ได้ ต้องอาบน้ำอย่างเดียวตอน ยายมาลัยเข้าห้องเดินค่อยๆ จ้ะ เดี๋ยวนอนไม่หลับ เอา เราอยู่ข้างหน้าห้องนี่ ไม่ออกแล้ว ไม่ออกกี่เที่ยวอะ นอน ตี 5 เว้ย
นั่นแหละพี่
ตื่นขึ้นมากินยอดจิก
มีบลู
ไม่รู้ ให้กินยอดจิกแทน
กินน้ำมาก วาดวาด
ขโมย ขโมยเนี่ย ขโมยลักกินยอดจิก รอบสอง ตี 2 นี่ชูอะไรยอดจิก
เปิ้นนุ่มตังไม่ บ่กินอะไรแล้วมัน
อันนั้นนมใช่ไหม
เดินนั่นนี่ ตัวโยมนี่
เรียบร้อย เดี๋ยวเอาไว้ดู จะกินช่วยกินก็ได้กินก็มากก็ได้อย่ากินช่วย
ว่า
เออกินได้ดีนี่เพื่อ <laughs> ตลกจริง ไม่ได้หน้ากระมวยกินจะจิก โอ้มันขึ้นไม่ทัน
ลืม มันยุ่งเลยนะ แล้วมันอย่างนั้นเหรอ
เพื่อ อ้อมเก็บไปนะ
นี่มาขึ้น
เออไม่ดี
ตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้คำถึงคำนี้ชี้คำไม่คำคำ
งานเอาจากใบกำก็ได้
กินอะไรกินอะไรกินอะไร
มากินมามีแล้วก็เจ็บปากแล้ว จะกินเรื่อยๆ
เดี๋ยวเพิ่งโดนหนด กันไม่เห็นก็ไม่เห็น ตาเรากินแกก็ว่าเปรี้ยวป้ากูก็ไม่รู้ว่าเปรี้ยวกันพื้น อีกแค่คนนี้แค่ไม่มีแล้วยังมีมากมีปลาไม่ได้ ผมถึงบ้าง เขาไม่รู้มันพูดเขาบอกเรื่องที่บอกนั้นมากินกับป้า
โอ้ย
มาของพวกย่าเนี่ย มากินยังเยอะพวกย่าอย่าง แต่ ผลความมุกนะ
ไม่แจ้งทีเลย
บางคนนึกในร่างเขาแม้กว่ามีเคแต่ว่าเมื่อวันไหนแน่
เนี่ย เพื่อ ทำไมเปิดมาโกข่าว
พูดเรื่อง
หืม
มันไม่เรื่องนั่น
เอายอจิก
แล้วที่ก็อยู่นั่น
เออ
พูดแล้วที่มันเรื่อง
นั่นยอจิกก็มากินข้าวแม่ไปเอากินกับมา
มันเกี่ยวอะไรบ้างไม่เกี่ยวที่ ไม่ได้
เหนื่อยอ่ะ เดี๋ยวกินน้ำนะพี่สาวเดี๋ยวน้ำมา หืม โอ้น้ำงั้นมีเลิกกินน้ำก็นั่นเดี๋ยวแม่พอกินนมสักแม่กินมากต่อละเดี๋ยวเราไปเตือนเอง นะ ไม่กินน้ำมั้ง ดูแล้วกินนมกินน้ำใช่ไหมไม่ค่อยกิน
ทำได้ถึงได้อะ
เดี๋ยวเราไปแล้วนั้น
เพราะมาเลยไม่กินหรือโอ้คือเรา
นั่น
งานย่างครบไม่โต
เห็นได้ยังเขาไปแต่ไม่กิน
เลยทำมือโรคท่านกินนมเนี่ยเพิ่งไม่กินกันนะ
นี่เดี๋ยวเรานั่งแลไป
ที่ให้ กินได้
แม่ แม่ เกี่ยวนมมัดยัง เกี่ยวนมมัดยัง กินน้ำ
ฮะ
กินน้ำ เดี๋ยวลืมแล้ว
ไม่พูดนาน
นั่นเนี่ยกินเนี่ยก็น้ำแต่กินจะตา เดี๋ยวแม่ไปกินมานึงแม่ลืมได้แล้วไม่ได้กินนะ กินแล้ว
กินที่เรากินน้ำแล้วกันกิน
นั่นนี่ก็กินกินน้ำกินตะกิดอ่ะ
แล้วกินแล้ว
เห็นไหม นี่ใต้เนี่ย
ไม่ได้กินดี
<laughs> นี่ยังนั่งแลอยู่นั่ง ก็ไม่ได้กินเรานั่งแลอยู่นี่คิดเดียวนี่ นี่ก็อุตส่าห์ตื่นตามมาแล้วนี่รอบช่องรอบช่อง กินตะคิดกินตะคิดหายเชื้อเรามั่งจ้ะ
แล้วนี่คนนางผู้ยกกินแล้ว
ขวดน้ำก็เห็นแล้วเห็นแล้วแต่ไม่จิบเนี่ยไม่ได้จิบ
หมด ไม่ นั่งมองไม่กินดี
นี่เรานั่งมองนี่ จิบนิดเดียวแค่นี้
ฉันรู้นั่งมอง
ก็นี่เรานั่งมองนี่ที่บอกแม่ว่าให้กินน้ำ ในต้นอย่างเกี่ยวนมอยู่ซึ่งเรานั่งมองถ้าปล่อยไปเรื่อยก็ลืม
เดี๋ยวเพื่อนในบ้านเลย
มันคาดน้ำหมอบอกคาดน้ำ เอาแล้วเร็ว ไปนอนไปนอนได้แล้วไป
ไปนอนนะ
ไอ้ มัน แม่รบชอบรบชอบนะแม่ไป นี่พอนี้ถึงแม่ชอบทำฤทธิ์แบบนี้อันนี้มันกี่โจ้งเลยนี่
อย่ามายุ่งผมนะจ๊ะ
ไปนอนไปนอนไปนอน เนี่ยที่ข้างแล้วเดี๋ยวนี้
ต้องการซักผ้าเลยนะ
ไม่เว้ย
เออโดนเลยเพ้อไปเลย
พอสักนิดให้กินน้ำมีทำฤทธิ์ อย่าปิดดัง ตู้มันที่พังเอานอนก่อน
ไม่เราไปจะตุ่มทุกหัวจ่ายห้องจะเลยแต่จำกูไม่ต้องยุ่งเลย
เฮ้ย ทำฤทธิ์ตลอดเลยนี่
ตั้งดิได้มาเลยก็จะมามันเกี่ยวอะไรมั่งเล่า
โน่นอนนอน นอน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 
เอามาน่ะถือว่าเขาจะตัดให้จ่ายห้องเนอะ
มาต้องถูกไหมมาต้องถูกไหม นอนนอนก่อนต่อเช้าไปว่าแล้วไปนอนนอน นอนตา
กูไม่ได้เอง
ไม่ต้องไปไหนนอนนอน
มาตัวได้ยุ่งกันใหม่ได้
ทำฤทธิ์นี่ดันต้มทางเขาที่ปิดตู้ต้มเราเลย
ไม่แล้วกูทำได้มั่งนักหน้า
นี่โมงตีช่องแล้วเนี่ย มาได้ทำไรไหม
เดี๋ยวกูทำได้นักหน้า
ให้นอนให้นอนมาตีช่องเลย
นอนแล้วก็ออกไปละ
แต่ต้นนอนก้อนนะ เอาเนี่ยความนี่แหละ
กว้างจะหนังเราเนี่ย
เออนั่งเฝ้าเนี่ย
แต่ไม่เลย ไม่ได้ตัดมันมือมันก็มันเฮาเนี่ย
โอ้อ้างตลอด
อ้างคือมันนี่ก็ที่นอนมันนี่จึงเชื่อมือไป
แม่ หนูเพิ่งมาได้นอนเลยมาเรียกข้าวได้นอนไหม ไหนข้าวมาเรียก นอนไม่ถึงชั่วโมงเลย เออนี่เอาเป็นรอบที่สี่ว่างเลย รอบที่สี่ 4 โมงนี่ ตี 4 อะ เหมือนเรียกข้าว 3 โมงว่างที่ข้าว ข้าวไปโวยวายข้าวมัน แต่ไม่ฟื้นเลย แต่คืนนี้ คืนนี้นี่สี่ เออ กินนะ กิน น่าจะนอนเลย แจ้งพอดีเลยเนี่ย เพิ่งโวยวายเมื่อกี้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงออกมาแล้ว จะสว่างพอดีเลย
ที่เราดัง ที่เราดังมันนั้นได้ขึ้นเสียง ได้เรคคอร์ดนะ <laughs> ไม่ให้ไปไหน ไม่ให้ใครอยู่แล้ว อยู่ดีเด้ แต่เราดังมั่ง
เออ มันตักวันอย่างนั้นกัน ไม่ก็ไม่ถือข้า
ดัง
ไม่ถือข้า
ไม่ถือ ไม่ต้องกลัว ไม่ดังนุกๆ กันนี่ แม่ได้เป็นเสียงมั่งตะวัด <laughs> เออ เออ ไม่ให้ไปใคร ไม่ อยู่นี่แหละ
ดังเปรี้ยงเปรี้ยง ดังตัวพอว่าพอใครมาแล้วมันดังกู้ต่อหน้าคน
เออ นี่ไม่ใช่มีคนไม่เห็นเราดัง เสียง กลางคืน
คือว่านี่กูพูดอะไรกันเท้าเลยดีได้ไหม ไอ้เราก็มันแรงเกิน ไม่เหมือนแหละ เช่นมิกมั่งได้ เขาพูดได้ฝังโทมั่ง ก็จะทำไม่ได้ จะดันต้องป่ารกกัน แต่ต้นรู้ไม่ยึดเอา ว่ากูอะไรต้นก็อย่าดันนะ
ไม่ มันได้ ก็แม่พูดเสียงเบาไง แม่วาดมั่งมันแหลงกอดเลยมันได้ดี
ว่า นี่ต้องอยู่ ไอ้ตั้ง พี่โดนเนี่ย มาก่อนที่นี่ พี่โดนได้ไหมจ๊ะ ไม่ได้ ที่นี่
มา กลัว
พอดีเป็นสองคนนี่
แม่บอยไปนู่นไปนี่ เราไม่ให้ไปอยู่แล้ว มันเพื่อกับแม่ไม่ไป ไม่ต้องกลัว อยู่นี่นะ
ไอ้สองคนนี้แหละดื้อนะ กลัวเลยว่าจะรับ
นะ แม่ อารมณ์ดีเดี๋ยวอยู่นี่นะ
กูจะไปไหนลูก ที่มันเองแหละ
ไม่ นึกว่า เรานึกว่าที่ไปอยู่หลวงตาเลยเมื่อคืน <laughs> เราก็ว่าแบบนั้นแหละ เราว่าที่ไปส่ง เรามาไปส่งไหม
คนอยู่นะ
ไม่มีใคร เพื่อจะเข้าห้องน้ำ
ไม่ กำลังขับราข้างนอกแล้ว
ฮะ
ไม่
ลูกก็ทำงานข้างนอก โดนแล้วหนึ่ง 3 วัน 4 วันเนี่ยนะ
เดินแม่มันอุตส่าห์